อ่าโอเคเรากลับกันอยู่ที่ อ่า The Lake Remaster คือคลิปก่อนผมทำคลิปไปโดยที่มันเป็นคลิปที่คลิปสั้นๆเว้ยเออผมจะทำแบบให้คลิปมันยาวๆเลยละกันโอ้ไม่กอดเพื่อนนี่หว่าเอาเป็นว่าเป้าหมายในวันนี้ก็คือ เราต้องอยู่รอดในคืนหน้าให้ได้เอาแค่นั้นก็พอ อ๋อโอเคแอมเทสนะตกใจหมดรู้ว่าจะเรียกใคร <laughs> testing testing อาลูอาลู เฮ้ยมืดแล้ว เชี่ย เสียงเครื่องบิน เอาดิเพื่อนเราไปเป็นไงต่อ ถ้ามันมากูหนีนะกูไม่สนใจพวกมึงนะ <laughs> เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องสนใจเพื่อนพวกพ้อง เราไม่ควรทิ้งเพื่อน ในเมื่อเราอยู่ในยามอันตราย เราควรที่จะอยู่ด้วยกัน โอ้ยมี airdrop ตัวนี้ด้วย เฮ้ยอย่าบังวะ อ๋อ airdrop ก็คือโอ้ดูแล้วละ ถ้าเป็นของจาก airdrop ที่มาเมื่อกี้แน่เลยผมจะเอาไอ้เครื่องนี้แล้วกัน โอเค เครื่องนี้น่าจะเป็นเครื่องที่สามารถดูพวก ปีศาจ Signal Rose แต่ว่าสัญญาณไม่ได้อยู่แถวนี้ What the fuck เก้าสิบห้าเฮ้ยเฮ้ยชิบหายมันมามันมาโอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้นี่นี่เต็มเลยเต็มเลย โอ้ยไม่รอเลยแบบ โอ้ มันไปเก้าสิบแปดแล้วเพื่อน หกสิบห้าเชี่ย ห้าสิบเอ็ด มันอยู่นี่มันอยู่นี่อู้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 ขอโทษเพื่อนกูช่วยมึงไม่ได้กูไม่มีไม้อาวุธ Signal Load โอเคเยี่ยมมาก โอเค เดี๋ยวผมต้องไปหาเพื่อนกลุ่มใหม่ ที่เกิดมา เชี่ยกล้องสองพันสิบเก้า โอเค อ๋อนี่ scoreboard Signal นี่มัน scoreboard เออดีว่ะ โอ้ยโอเครอดตัวไป คือ ชิบหายอะ โอ้ โอ้ โอ้ยเพื่อนกลุ่มใหม่ เอ้ยปาปาคาร โอ้ยนี่ปาปาคารอยู่นี่ เยี่ยมเป็นแล้ว ถึงแล้ว เดี๋ยวผมดูต้นทางให้เพื่อนขึ้นไปก่อนแล้วกันเราต้องเสียสละเพราะว่าเพื่อนมันมี ที่ดูไว้สักอย่างนึงนะ อ่ะไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไปเลยขึ้นไปเลยเดี๋ยวกูตังไปเอง มันจะเปิดทำไมนักหนาวะเดี๋ยวมันก็มาหมดละ อู้ รอกูรอกู โอ้